โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าประเทศไทย 36% เกษตรกรจะยากจนลงหรือเปล่า มาตรการตอบโต้ทางภาษีของสหรัฐอเมริกาที่เก็บภาษีนำเข้าสินค้าไทย 36% นะคะ กระทบทางด้านการเกษตรอย่างมาก และประเทศไทยโดนเก็บภาษีมากที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน นั่นเป็นเพราะว่าอเมริกาเสียดุลการค้าให้กับประเทศไทยมาโดยตลอด ไทยโดน 36 สิงคโปร์โดนแค่ 10% นะคะ สินค้าอะไรบ้างที่กระทบอันดับหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือข้าวหอมมะลิข้าวคุณภาพของประเทศไทย ซึ่งจะมีความเสียเปรียบอย่างมาก เพราะว่าราคาของข้าวหอมมะลิของเราที่ส่งไปขายที่อเมริการาคาก็สูงอยู่แล้ว มาโดนภาษีนำเข้าอีก 36% นั่นแสดงว่าราคาสินค้าที่ขายอยู่ที่อเมริกาทำให้สูงขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อเทียบกับข้าวของคู่แข่งเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งปัจจุบันเลยก็คือประเทศเวียดนาม นอกจากเวียดนามแล้วนะคะ ไทยเรายังมีคู่แข่งที่เขาได้ประโยชน์จากมาตรการตอบโต้ทางภาษีครั้งนี้ก็คืออินเดียและก็กัมพูชานะคะ กระทบกับเกษตรกรไทย กระทบกับโรงสีข้าว และก็กระทบกับผู้ส่งออกข้าวไทยแน่นอนนะคะ ผลกระทบกับทางด้านผลไม้สดและผลไม้แปรรูปไม่ว่าจะเป็น มะม่วงมังคุดทุเรียนแช่อิ่ม กล้วยหอมทองและสับปะรดกระป๋องนะคะ สินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพและราคาสูงอยู่แล้วนะคะ หากเจอมาตรการภาษีนำเข้า 36% เข้าไป อาจทำให้ผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกา หันไปรับประทานผลไม้จากประเทศคู่แข่งแทน คู่แข่งที่สำคัญนะคะก็คือเม็กซิโกและก็อเมริกาใต้ ซึ่งเขาสามารถผลิตผลไม้เหล่านี้ได้มากเช่นเดียวกันกับประเทศไทย แต่คุณภาพยังน้อยกว่าเรานะคะ กลุ่มพืชผักและก็ ผลไม้กลุ่มพืชผักแปรรูปนะคะ ขออภัย อย่างเช่น ผักกาดขาว ถั่วฝักยาว ผักสดแช่แข็ง และก็ผักดองบางชนิด สินค้าเหล่านี้นะคะ กลุ่มตลาดเป็นตลาดเฉพาะกลุ่มก็คือชาวเอเชียที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเหล่านี้ชื่นชอบอาหารพื้นบ้าน อาหารที่เราเคยได้กิน พอราคาสูงขึ้น เขาอาจจะหันไปใช้สินค้าจากประเทศอื่น หรือผักผลไม้ที่มีความใกล้เคียงกัน หรือบางทีก็คืองดการซื้อบริโภคไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นผลกระทบ ผักที่มีเฉพาะประเทศไทยที่ขายดีก็ไม่ว่าจะเป็น โหระพาเหล่านี้นะคะ กะเพราผักเหล่านี้จะเป็นผักที่ขายดี ซึ่งแน่นอนคนบ้านเราไปอยู่ที่อเมริกานะคะ ยังไงก็ต้องซื้อเมื่อราคาแพงขึ้นก็อาจจะงดกินไปได้เลยนะคะ สินค้าที่กระทบต่อมาก็คือยางพาราและสินค้าแปรรูปจากยางนะคะ ยางดิบ ยางแผ่นรมควันเป็นสินค้าส่งออกหลักสำคัญของประเทศไทยที่ส่งไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อเราเจอมาตรการนำเข้าภาษีทำให้เราเสียเปรียบสินค้าของคู่แข่งอย่างเช่นเวียดนามและก็มาเลเซียนะคะ ดังนั้นแนวทางการรับมือของเกษตรกรไทยของเราจะทำยังไงได้บ้าง แน่นอนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือต้องมองหากลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่นะคะ ไม่ใช่มองแค่อเมริกา แสวงหาตลาดใหม่และโอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนะคะ จีน อิรัก แคนาดา ทางตะวันออกกลาง เกาหลีใต้ หรือตลาดอาเซียนของเราก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำคัญที่เราเกษตรกรเราจะสามารถเปิดตลาดใหม่ได้นะคะ เรื่องที่สองก็คือเราต้องปรับปรุงคุณภาพและมาตรฐานให้ดียิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งเลยนะคะ มาตรฐานการรับรองอาหารปลอดภัย สินค้าของเราอาจจะนำในเรื่องของอาหารปลอดภัยสีเขียวนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคาร์บอนฟุตปรินท์ของโลกสีเขียว การลดภาวะโลกร้อน คือสินค้าที่รักสิ่งแวดล้อมเข้ามาเป็นตัวช่วยด้วยนะคะ สิ่งที่ 3 ก็คือการพัฒนาแพคเกจจิ้งและการสร้างแบรนดิ้งนะคะ หากสินค้าเรานะคะมีแบรนด์ที่เข้มแข็งและเป็นที่ต้องการของตลาด ต่อให้สินค้านั้นมีราคาแพง ลูกค้าของเราก็ยังคงยินดีที่จะจ่ายซื้อในขณะที่มีราคาแพงนะคะ อีกตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือการนำเทคโนโลยีมาช่วยเพื่อลดต้นทุนการทำสินค้าทางด้านเกษตร เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในเรื่องของต้นทุนราคาสินค้าที่ถูกลง ราคาการส่งออกก็สามารถถูกลงได้เช่นกัน เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรไทยทุกคนค่ะ